จากที่เล่าค้างไว้เมื่อครั้งก่อน ลี่เวยในเวลานั้น ถูกลายล้อมไปด้วยอสูรแห่งท้องทะเล และมังกรร้ายแห่งขุนเขา จักรพรรดิหินผาได้เรียกเหล่าเซียนมารวมตัวกัน เพื่อคืนความสงบสุขให้กับพื้นโลก ว่ากันว่า ก่อนที่องค์จักรพรรดิจะออกรบ เคยได้กล่าวคำเหล่านี้เอาไว้ นี่คือยุคแห่งทวยเทพและเหล่าอสูร ข้าไม่ได้ปรารถนาจะครอบครองโลกใบนี้ แต่ก็ไม่อาจเฝ้าดูผู้คนทุกข์ร้อนได้ ข้าขอบัญชา ฮึบ ฮึบยะ เฮ้ย ให้ปัดเป่าความวุ่นวายทั่วใต้หล้า และปกป้องท่าเรือให้ปลอดภัย นั่นคือสัญญาฉบับแรกของลี่เวย และตอนนี้ สัญญาฉบับสุดท้าย ก็ได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว